สวัสดีครับพวกผมเร็ว KO ชนะจะมาเล่นเกม Minecraft อันนี้เราอยู่ใน map Water Park นะครับ หรือสวนน้ำที่เรารู้จักกันเอง นี่ครับแล้ว
อ่ะไปเลย
เรามาเล่นอันนี้กันก่อนเลย
เออไหน
นี่
เย้ แอนทำไมพี่ขึ้นทำไมพี่ขึ้นมา ตำรวจเลย
โจ โจ แอดว้าว
ไหนพี่ลงยัง
ตกแล้วเว้ยมัน
Oh my god
เหมยไม่ได้ลงน้ำแล้วอะ
อะไร
อยู่กับน้องผมเหมือนเดิมนะครับ
เฮ้ยพี่เลียว
เหมยไว้ตรงนี้กันเหมย
พี่เลียวเหมือนเผลอถูก
เดี๋ยวพี่วางให้แป๊บนึง นะครับเดี๋ยวนี่ไงโดน แป๊บนึงพี่ไปทิ้งของมัน
ต่อไปอันนี้
โอเค อันนี้เหมยนี่อันนี้เป็นอีก
ให้เต็ม5เลยนะให้เต็ม5นะให้เต็ม 5เต็ม5หน้าแมว
มาตัวนี้ ตัวแอด นี่โอ้โหสวนน้ำเรา แอ
สนุกจังเลย
ด ว้าวว้าว
พี่ริวเดินหรือเปล่าโอ้ย
โจ เดินมาต้องเดิน
มันมาของนี่อีกอะ
เฮ้ก็มาแล้วนะครับว้าว ใช่ย่อย ตอนเล่นไหนต่อดีเหมย
อ๋อ
ตาม มาแยกทางกันไปเล่นกัน
ไม่
อ๋อน่าเดี๋ยวพี่ไปเล่นนี้แล้วกัน วู้ฮู้
นั่นไปดูคลิปแบบเขาดูคลิป เราจะชวนมาเล่นเนาะ
อะไรเหมยอย่า ขึ้นมาก่อนขึ้นมาให้ได้ก่อนเถอะเหมย อย่าเผลอทุบบล็อกนะ
มันช้ามากเลยเนี่ย
อย่าเผลอทุบบล็อกนะ พี่ลงไปเลยแล้วนะ
อย่าเพิ่งพี่
เราให้น้ำพาไปนะครับ
ให้แม่พาไปหน่อย
ว้าว ว้าวว้าว
โอ้ my god
เย้ เสร็จแล้ว
สนุกมากเลยนะคะ
เหมือนไม่ต้องเดินเหมือนไม่ต้องเดินให้น้ำพาไป
ไม่ไป
เดินนิดนึงเดินนิดนึง นั่นแหละให้น้ำพาไปเองไม่ต้องเดิน
โอ้ my god อันนี้ให้4เลย นะอันนี้ให้4
มาเล่นนี่ต่อนะครับ
ไหนคะ
ดี
ไหนคะคุณพี่
เฮ้ยเราเล่นเหมือนเป็นโหมดเนื้อเรื่องไหมเหมือนเนื้อเรื่องโอ้ยเรามาเล่น สวนน้ำกันแล้วว้าว
เออ
วู้ฮู้สวนน้ำอะไรเนี่ยอ๋อ
ขอเอาก่อนเลย
เพียตรงนี้เหมือนกันโอ้โห
โอ้ my god ทำไมมันช้าจังเลย เดี๋ยวพี่ลงหรือเปล่าเนี่ย
ลงแล้ว
พี่เราเหมือนกันเลย
สวัสดี
สวัสดีหมูก่อน
แทงไปก่อน
ขอเล่น
ต้องครูโคตรช้าเลยตรงนี้ จะไปเราจะเล่น
นี่ตาม
อันนี้ดีกว่า
พี่ไปไหน
นะครับ ก็มาเล่นนี้ต่อนะ
ทางเข้าข้างหลัง
ดูแล้วตรงนี้เนี่ย
อ๋อทำไมมันเปลี่ยนแปลงมาเลยอ่ะ
สวัสดี
ฮะ เรายังไม่ได้เสียผัดเข้าเลยเนี่ย
เลยช่างเถอะ
แล้วเล่นเนี่ย เอ้ย
วันนี้เป็นสระว่ายน้ำที่สนุกมากเลยนะ โอ้จมน้ำต้องว่ายน้ำให้เป็นก่อน สบาย
ไปจะถึงไว้ได้ อันนี้ให้5 คะแนนเลย เพราะว่าสนุกมากแต่มัน
เย้เรามาเล่นตอนกลางคืนกันเอ้ยเรามาซื้อขนมกินก่อนตอนนี้เราหิว
ตกน้ำ
ครับขออาหารหน่อย อ๋อครับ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 
เอานี่คุณขาย อย่าไปดู
แป๊บนึงนะครับ
นี่พี่มันมีที่ขาด้วย
ผมให้เลยครับคุณผมให้นี้ไปครับ คุณจะรับไหมครับ มาอย่าไปเอาของอย่าไปเอาของอย่าไปเอาของ
คุณอบต อ้าวคุณอบตไม่มีขนมเค้กมาให้ฉันเลยเหรอฉันไปเลยอ้าวพี่เดี๋ยว มา ไปเล่นกัน
ทิ้งของเฉยๆ
ไปดูพี่ ไป
มีปุ่มด้วย
นี่ตามเหมยมาตามเหมยมา
เอ้ยเหมยตัวนี้คือตรงอะไรทางเข้านี่วะ
เฮ้ยพี่เร็วพี่เร็ว
เออนี่ทางเข้า
เฮ้ยพี่เร็วพี่เร็วมาตรงนั้นแหละนี่ไงพี่ มันจะมีซอมบี้ไหม
พี่ปาเป็นพี่ฟูอะ
ไม่มีใช่ไหม เหมือนไป
โอ้ทางเข้า
พี่มาทางนี้
นี่มันทางเข้าอย่างอลังการ
เดี๋ยวไปก่อนเด้อ มาเร็วๆ
อ๋อนี่ที่หมูอยากได้มากที่สุดที่จำได้ ไป
ตรงนี้แหละ
เหมือนกดวิ่งแล้วก็กระโดดก็ได้วิ่งกระโดดมันจะวิ่งเร็วกว่าเดิมแต่ถ้าบันไดกดวิ่งอย่างเดียวเลย ไม่ต้องกระโดด
พี่กดได้ไงนะ
กดแค่ตรงเนี้ยเหมือนด้วย
อ๋อ
โอ้โหเหมือนเจ้าชั้นไหนชั้นนี้เลยจ้ะชั้นข้างบนสุดเลย
ข้างล่างก่อน
เฮ้ยอันชั้นข้างบนสุดคือชั้นอะไรวะ อ๋อเหมือนเจ้าชั้นข้างบนสุดหรือชั้นข้างล่าง
ข้างล่าง
เอาข้างล่างก่อนใช่ไหม ข้างล่างแล้วก็ค่อยข้างบนสุด
ผมไปก่อนเด้อ
ไปอย่าเพิ่งรอพี่ด้วย ไม่
มา
สวนน้ำ water park
โอ้โคตรช้าเลยกว่าจะถึงโอ้ย
โอ้โห
ตัว
ให้น้ำมันพาไปเลยเหมย
นี่ไงน้ำพาไปหรือ
สม
ไม่
มติถ้ามันอยู่แล้วเหมยก็เดิน แต่พี่จะเดินตลอดเวลาเลย
นะหวยด้วย อ๋อก็ต้องยังไงมาดู
เออ
กว่าจะถึงอ่ะนอน
โยแอนดันน้ำดันน้ำน้ำมันดัน ถึงแล้ววู้ฮู้
พี่รู้ถึงตอนไหนอะหมอยังไม่ถึงเลย
แป๊บนึงนะครับ
รอ
ก็มาเป็นก่อนครับ เมื่อกี้ทำอะไรนิดหน่อย
ทางนี้
ไป
มีอะไรข้างบนเลย
เล่นข้างบนกันวู้ฮู้ แอนเอียดแอ
ว้าย
น
ลอยแม่งมาเลยแหละ
แอนเอียดแอน
แกกล้ามาแสกหน้าฉันเลยเหรอ
แอ น
เลย ไปรอแม่ง
ถ้าพี่เสียงแล้วขออภัยนะครับ ไปก็อยู่บ้านนอกเหมือนเดิม นะครับ มาขึ้นไปต่อ แอนที่แกขึ้นสุดแล้วเหมย
เย้เราด้วย
แป๊บนึงนะครับ
ฮะ
นะครับ
โอ้ my god
เบอร์อยู่ไหน
จะร้องว่า ทำไมมันใหม่แบบนั้น
ว้า วว้าว
พี่เร็วกระโดดลงมาเลย
ว้าว ว้าว มันดีให้5 คะแนน
5 คะแนนเลย5 เต็ม 5 เต็ม 5หน้าแมว ต่อไปเล่นอันนี้ไหม
ได้นี้ก็ได้
อันนี้เล่นยังอ่ะ
ยัง
มาเล่นกัน5 2 3 3ก็อะไรดี เพราะว่าลืมแล้วใช่ไหม ไม่รอข้าเลย หรือว่าเล่นแล้ว
ขึ้นไปแล้วขึ้นไป
โอ้ยนี่มันว้าย
เหมือนต้องเดินตอนนี้เหมือนต้องเดิน
ไม่รู้เลยอ่ะโอ้ยพี่เรียกแล้วว่าเนี่ย หันหลังลงหันหลังลง
H
ถ้าไปของจริงอ่ะดีนะ
H
ต่อไปอันนี้ให้6อันนี้ให้4ต่อไป เฮ้ยพี่เร็วว่าเลยอันนี้เธอสีส้มสีส้มอ่ะสีส้มส้ม สีส้มหนึ่งอย่าง สีส้มหนึ่งอย่างเหลือแล้วเหลือแล้ว
ไม่รู้ ก็สำหรับนึกความแค่นี้เจอใหม่คลิปหน้า
เดี๋ยว อย่าเพิ่งกันตรงนี้ยังไม่ได้เลยนี่สองอันนี่
แป๊บ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนี่เป็น EP ที่ 1อยู่นะครับก็สวัสดีครับ